สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปพิเศษนะครับ อันนี้ผมจะมาให้ดูนะครับว่าพลังเจ็ดล้านเนี่ยเราชนะพลังสิบสองล้านได้ยังไงนะครับ และใช้ทีมไหนนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคลิปพิเศษนะครับ ตีด่านอุปกรณ์นะ นี่นะครับชั่วร้าย ระดับสองนะครับ พลังผมเจ็ดล้าน ชนะด่าน สิบสองล้านได้ยังไง ไปดูกันนะครับ ทีมที่ผมใช้ก็จะเป็นทีมนี้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูกันไปนะครับ
ลุยตรงเข้าไป กองกำลังซุ่มโจมตี
ยอมจำนนกับข้าซะ
ชีวิตของข้าจบลงวันนี้ สร้างผลงานอย่างยิ่งใหญ่ อุบายข้าคิดอย่างรอบคอบแล้ว ถึงเวลาทำการใหญ่ให้ลุล่วงแล้ว ลุยตรงเข้าไป
ยอมจำนนกับข้าซะ
ถึงเวลาทำการใหญ่ให้ลุล่วงแล้ว ชีวิตของข้าจบลงวันนี้ สร้างผลงานอย่างยิ่งใหญ่
โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ อ่าคลิป ที่ให้ดูเมื่อกี้นะครับ ก็สำหรับที่ใช้ตัวอะไรนะครับ ก็นี่เลยนะครับ ทีมของผมนะ พลังเจ็ดล้านนะครับ ก็มีริโป้นะครับนี่พลังหนึ่งล้านเก้านะครับ
ในเมื่อเจ้าไม่
มีเตียวเซียนนะครับล้านสี่นะ มีกวนอูนะครับ แล้วก็มีจูกัสนะครับ แล้วก็มีเตียวหุยนะครับ แล้วก็อ้วนเซียวนะครับ นี่นะครับหกตัวนี้นะครับที่เอาชนะ พลังสิบสองล้านไปได้นะ